อีกหนึ่งท่านนะคะที่ให้ประเด็นไว้อย่างน่าสนใจเช่นกัน คือท่านผู้ว่าแบงค์ชาติค่ะ ก็บอกถึงมุมมองเศรษฐกิจโลกในตอนนี้นะคะ ว่านอกจากความเสี่ยงแบบเดิมที่เราคุ้นชินกันแล้ว ยังมีความเสี่ยงใหม่ๆที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หนุนเลยค่ะประเทศไทยนั้นยังคงต้องเติบโตแบบอย่างที่มี Resilient นะคะ มองว่ามี 3 เหตุผลด้วยกัน มีอะไรบ้างเรามาไล่เรียงกันดูเลยค่ะ โดยเรื่องนี้ในการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ทางดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ หรือว่าธปท.ได้กล่าวในหัวข้อ Toward a more Resilient Future ปรับโหมดนโยบายเศรษฐกิจการเงินสู่ความยั่งยืนค่ะ โดยประเมินนะคะบอกว่าที่ผ่านมาความเสี่ยงของเศรษฐกิจจะเข้ามาในรูปแบบที่ทุกคนคุ้นชินค่ะ อย่างเช่น เศรษฐกิจโลกชะลอตัว หรือว่าปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นความเสี่ยงที่มีแนวทางที่จัดการได้ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ โลกเปลี่ยนไปมาก มีความเสี่ยงใหม่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น สงครามอิสราเอล ที่อาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง จึงเป็นที่มานะคะของการที่เรานั้นต้องให้ความสำคัญเรื่องของ Resilient เพื่อให้เศรษฐกิจสามารถรองรับความเสี่ยงใหม่ๆได้ ดังนั้นค่ะ การที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยมี Resilient ที่สูงขึ้น ประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบสำคัญนะคะ ได้แก่ 1. เสถียรภาพค่ะ หรือว่า stability ของเศรษฐกิจการเงิน สะท้อนได้จากด้านการต่างประเทศของไทยนะคะ ค่อนข้างจะดี โดยดุลบัญชีเดินสะพัดในระดับเกินดุลหนี้ต่างประเทศไม่สูง หรือข้อที่ 2 ค่ะ คือการมีภูมิคุ้มกันทางการเงิน หรือว่ามีกันชนหรือว่า buffer ที่ดีนะคะ และข้อที่ 3 เติบโตจากโอกาสใหม่ Digital and Transition นะคะ การเติบโตของเศรษฐกิจไทยค่อนข้างนิ่ง หากไม่มีการสร้างโอกาสใหม่ จะทำให้ไทยไม่สามารถก้าวไปสู่ Resilient ได้ เนื่องจากการมีโอกาสใหม่จะทำให้ครัวเรือนและธุรกิจมีความหวังและเห็นแนวทางที่จะเดินต่อไปได้ค่ะ
ถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้ละค่ะ ผ่านทางโซเชียลของเรานะคะ Money and Banking Channel แล้วก็การเงินธนาคารค่ะ